สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ป่ากัดที่ว่าเราจะเก็บ แต่ว่าแม่คะนิ้งลงเรียบร้อยหมด ใบไหม้หมด ก็เลยต้องตัดทิ้ง ตัดทิ้งเพื่อให้มันแตกยอดมาใหม่นะครับ สงสัยว่าจะได้ตัดหมด แทบทุกคำ ทุกอันนะครับ ใบเหี่ยวใบแห้งหมด กำลังจะได้เก็บแล้ว แต่ว่าแม่คะนิ้งลง ใบไหม้หมด เลยถ่ายไว้เป็นที่ระทึก <laughs> ต้องตัดทิ้งหมด ให้มันแตกใหม่นะครับ
ตัดทิ้ง พอมันแห้งก็จุดไฟเผา
ครับ มันแห้ง มันแห้งก็คือมันแห้ง <laughs> นะครับ น่าจะเกือบทั้งหมด ในไร่นี้นะครับ ไร่กระท่อม คนไทยที่อยู่เมืองไทยต้องรู้จักไว้นะครับ นี่ใบกระท่อมอิสราเอล สายกระท่อมต้องรู้จักครับ อาจไม่แน่ จะได้เก็บกล้ามันไปปลูกที่บ้านเรา ไปขายบ้านเราบ้างก็ไม่รู้นะครับ อาจจะขายได้ในบ้านเรา อาจจะเป็นราคา ที่นี่ก็ขีดละ 300 บาท ประมาณนั้น ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณ 40 เชคนะ 40 เชค ตกราวๆ 300 กว่าบาทบ้านเรา ขีดละนะ ขีดละ โอ้ ตายหมด
ที่นี่เขาไม่ได้ขายเป็นกำ